ฮาคิระดับผมแดงแชงคูดที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน แต่มีปริศนามากมายที่เขานั้นเพิ่งมาแข็งแกร่งหลังจากที่เขาเข้าร่วมกับเผ่ามังกรฟ้า หรือพลังนี้จะเป็นหนึ่งในพลังชั้นสูงที่อาจารย์โอดะนั้นยังไม่ได้เปิดเผยถึงพลังที่แท้จริงฮาคิของชนชั้นสูงระดับเผ่ามังกรฟ้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าถ้าพูดถึงนะครับฮาคิในเรื่องวันพีชนะครับหากนับในปัจจุบันเท่าที่มีการเปิดเผยมานะครับในยุคสมัยนี้นี่แหละในยุคสมัยของลูฟี่ก็นับได้ว่าผมแดงแชงคูดนั้นนะครับก็เป็นตัวละครละกันนะครับที่ค่อนข้างเปิดเผยชัดเจนว่าเขานั้นน่าจะเป็นบุคคลนะครับที่มีฮาคินะครับระดับแข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีชในยุคปัจจุบันต้องวงเล็บด้วยว่านะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมานะเพราะว่าแน่นอนว่ามันยังมีฝั่งของพวกเผ่ามังกรฟ้าของอิมหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เมนเมเหมือนกันนะว่าฮาคิของพวกนั้นก็จะไม่ธรรมดาแต่โอเคนะครับหากนับนะครับภาพรวมในตอนนี้แชงค์นะครับก็นับว่าเป็นตัวตึงคนหนึ่งเลยล่ะในฐานะผู้ที่มีฮาคิในเรื่องนะครับและเขานั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่พึ่งนะครับพลังผลปีศาจซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะในยุคสมัยปัจจุบันนี้แต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับความแข็งแกร่งฮาคิของแชงค์นั้นที่หลายคนมองว่าไม่ธรรมดาก็จริงๆไม่ธรรมดาของจริงเลยนะอย่างเช่นนะครับเขานั้นสามารถจัดการนะครับยุทธัตกัปตันคิดหนึ่งในซูเปอร์โนวาที่กำลังห้าวเป้งสุดๆเลยนะครับที่เพิ่งร่วมมือกับลอในการโค่นล้มบิ๊กมัมมาได้แต่ปรากฏว่าเมื่อเจอกับแชงค์นะครับในเวอร์ชั่นแบบโกรธสุดๆและเอาจริงสุดๆนะครับโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคิดของเรานั้นนะครับก็ได้ไปคุยกับรากมะม่วงในทันทีนะครับจะเรียกว่ารากมะม่วงไม่ได้นะต้องเรียกได้ว่าไปคุยกับปลาซิวปลาสร้อยนะครับใต้ท้องทะเลเลยก็ว่าได้หรือแม้กระทั่งนะครับฮาคิในการมองเห็นอนาคตของแชงค์นั้นก็อยู่ในระดับที่มันสูงมากๆเลยนะครับก็อย่างก่อนหน้าเนี่ยเขาก็เห็นว่าหากไม่จัดการคิดก่อนแล้วก็คิดนั้นนะครับก็จะทำลายผู้คนในเอลบาฟย่อยยับอย่างแน่นอนและความน่ากลัวของแชงค์นั้นก็ได้รับการดีกรีไว้เลยแหละครับว่าเขานั้นเป็นบุคคลหนึ่งเลยนะครับที่มีฮาคิในการมองเห็นอนาคตที่ไกลมากๆไกลถึงขนาดที่ไม่ยอมให้ใครนั้นสามารถเห็นอนาคตได้ไกลกว่าเขานี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งในการใช้ฮาคินะครับของผมแดงแชงคูดแต่มันก็มีประเด็นน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่านะครับแชงค์นั้นนะครับโอเคนะครับเป็นลูกเรือของโรเจอร์ใช่ไหมได้รับการฝึกสอนอย่างดีจากซิลเวอร์เรรี่แต่อย่างที่เราเห็นนะครับการย้อนอดีตทั้งหมดนะครับของผมแดงแชงคูดตั้งแต่เป็นลูกเรือของโรเจอร์มานั้นถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นนะครับถึงขนาดที่ว่านะครับจะดูแข็งแกร่งมากมายในยุคสมัยนี้หรือก็มีการระบุไว้แหละว่าณช่วงเวลาหนึ่งแชงค์นั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งละกันที่ดวลดาบนะครับกับมีฮอคมาโดยตลอดเลยและฝีมือจัดได้ว่าสูสีมากๆเลยในการดวลดาบกับมีฮอคนะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าแชงค์จะมีฝีมือที่ก้าวกระโดดมากนะครับแข็งแกร่งถึงขนาดที่ผู้คนนั้นต่างยอมรับในฝีมือของเขา ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะเป็น gap ว่างนะครับในระหว่างที่แชงค์นั้นเนี่ยได้ตัดสินใจในการกลับไปหาอีพ่อของตนเองนะครับอย่างฟิกาแลงกาลิงนะครับได้ยอมใช้ชีวิตในฐานะเผ่ามังกรฟ้านะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องรอยสักของแชงค์ด้วยนะครับที่เหมือนกับพวกภาคีอัศวินเทพที่เรียกว่าอาบิดนะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าหรือว่าแชงค์นั้นนะครับการที่เขายอมไปเป็นเผ่ามังกรฟ้าอาจจะได้วิชาหรือพลังบางสิ่งบางอย่างก็ได้มาจากพวกนั้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นความสามารถระดับที่มันสูงมากๆเลยและทำให้แชงค์นั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดและได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิในปัจจุบันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะมองหรือว่าอาจจะด้อยค่าในฝั่งนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าไปนิดนึงละกัน แต่จริงๆแล้วนะครับก็เข้าใจได้นะครับด้วยหลักที่ว่าเรานั้นมักจะเห็นนะครับความสามารถของฝั่งโจรสลัดมากกว่าพวกเผ่ามังกรฟ้า แล้วจริงๆพวกเผ่ามังกรฟ้ามันเพิ่งมาเก่งมาเทพนะครับช่วงหลังๆเท่านั้นเองนะครับไม่แปลกที่เราจะมองว่าพวกสี่จักรพรรดิอะไรก็แล้วแต่นั้นดูแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับแต่หากเราลองนับดูจริง ๆ แล้วนะครับที่เรามองว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆนะครับก็คือพวกทหารเรือใช่ไหมพลเรือเอกจอมพลเรือ แต่ลองสังเกตดูดีๆนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าระดับสูงจริงๆเนี่ยอย่างเช่นนะครับภาคีอัศวินเทพหรือง่ายๆเลยห้าผู้เฒ่าที่เราเห็นในเอเคสพวกนี้นั้นนะครับก็จะมีความแข็งแกร่งที่มันระดับสูงจริง ๆ และแน่นอนว่านะครับมันเป็นความแข็งแกร่งนะครับที่สืบทอดต่อกันมานะครับในฝั่งของราชวงศ์ชั้นสูงของเผ่ามังกรฟ้า และอ้างอิงนะครับจากคำพูดนะครับของฟีกาแลนแชมล็อกนะครับผู้ที่เป็นพี่ชายฝาแฝดของแชงค์ว่าแชงค์นั้นเคยมาอยู่กับพวกเขาด้วยนะแล้วก็นะครับเหมือนไฟต่ำแล้วกันนะครับเลือกตัดสินใจในการกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าในระหว่างนั้นเองนะครับแชงค์นั้นเนี่ยน่าจะได้รับการฝึกอย่างหนักเลย ในฐานะนะครับที่กลับไปเป็นเผ่ามังกรฟ้าก็ลูกชายของกาลิงใช่ไหมกาลิงนั้นนะครับสมัยหนุ่มๆนับได้ว่านะครับเป็นเผ่ามังกรฟ้าตัวท็อปของจริง ในฐานะภาคีอัศวินเทพที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับและยุคสมัยหนึ่งนั้นก็เคยต่อสู้นะครับกับแม้กระทั่งร็อกโรเจอร์ในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นะครับซึ่งพวกเขาก็แข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับแต่การที่กาลิงนั้นสามารถยืนหยัดในการต่อสู้ได้ในยุคสมัยนั้น ก็มองว่ากาลิงนะครับก็คือตัวท็อปตัวตึงคนหนึ่งเลยล่ะในยุคสมัยของตนเอง และนะครับเมื่อตำแหน่งนะครับห้าผู้เฒ่านั้นได้ว่างลงไปก็กาลิงนั้นก็ได้รับเลือกให้เป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ในทันที ก็บ่งบอกได้ว่าพ่อของแชงค์อย่างกาลิงก็เก่งจริง ๆ จึงทำให้การที่แชงค์นั้นนะครับตัดสินใจในการกลับไปเป็นเผ่ามังกรไฟอีกครั้งหนึ่งนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเขาอย่างน้อยๆเขานั้นอาจจะรับการฝึกอย่างหนักจริง ๆ สิ่งที่สืบทอดหรือพลังนะครับที่มันจำเพาะจริงๆนะครับของคนในเผ่ามังกรฟ้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่แชงค์นั้นจะมีความสามารถนะครับระดับฮาคิที่มันสูงจริงๆเพราะได้รับการฝึกมาจากการที่เขานั้นนะครับเคยเป็นเผ่ามังกรฟ้ามาก่อน และหลังจากนั้นแชงค์ก็ดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับว่าเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แข็งแกร่งจนได้รับการขนานนามว่ากลายเป็นสี่จักรพรรดิในยุคถัดไป แล้วก็มันจะมีฉากที่ไคโดนั้นนับถือตัวละครนะครับว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนที่เขานั้นนับถือมากๆ ปรากฏว่ามีแชงค์อยู่นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าสมัยที่แชงค์เป็นลูกเรือของโรเจอร์แน่นอนว่าสมัยนั้นเขาเป็นเพียงแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นนะครับคือมันไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่ทางด้านไคโดนั้นจะนับถือในตัวของแชงค์จึงทำให้นะครับความแข็งแกร่งของแชงค์นั้นมันน่าจะอยู่หลังจากนั้นไปสักพักหนึ่งแล้วแชงค์คงสร้างวีรกรรมบางสิ่งบางอย่างจนเป็นที่น่านับถือ และแน่นอนว่าเขาคนหนึ่งนั้นนะครับก็เป็นคนที่แข็งแกร่งด้านฮาคิขั้นสูงด้วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับหากทางด้านแชงค์นั้นจะได้รับฝีมือมานะครับจากการเป็นเผ่ามังกรฟ้าณยุคสมัยหนึ่งของตนเอง เพราะการที่นะครับเผ่ามังกรฟ้านั้นสามารถควบคุม control โลกนะครับได้ยาวนานขนาดนี้ พวกเขานั้นก็ต้องมีความแข็งแกร่งของตนเองอยู่นะครับไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยมามโนเองว่าตนเองนั้นเนี่ยจะมาอยู่ในโลกจุดสูงสุดได้อย่างเดียว ด้วยความมีฐานะนะครับมันก็ต้องมีความแข็งแกร่งด้วยในการควบคุมผู้คน เพราะว่ามันจะมีคนนั้นเนี่ยคอยมาห้าวคอยมาท้าทายเผ่ามังกรฟ้าเรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งความแข็งแกร่งพวกนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่รับการสืบทอดกันมาฝึกกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นการ control โลกใบนี้นะครับมันจึงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับการที่แชงค์นั้นนะครับฝึกฝนวิชามานะครับจากฝั่งราชาโจรสลัดโรเจอร์นะครับก็ระดับหนึ่งแล้วนะครับและไปฝึกนะครับกับเผ่ามังกรฟ้าอย่างฟิกาแลงกาลิงผู้เป็นพ่ออีก มันไม่แปลกที่เขานั้นนะครับจะแข็งแกร่งระดับ top ของโลกวันพีชและแน่นอนว่านะครับฝั่งของเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยพวกภาคีสวินเทพนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับห้าผู้เฒ่านั่นก็แกร่งของจริงเลย เพราะว่านะครับการที่ตั้งตัวละครมาอย่างแชมล็อกนั้นในฐานะพี่ชายฝาแฝดของแชงค์ซึ่งถ้าใครดูการ์ตูนก็จะรู้แหละว่าไอตัวละครแบบเนี้ยยังไงยังไงนะครับมันต้องเก่งในระดับเดียวกับแชงค์หรือเผลอๆนะครับเก่งกว่าแชงค์เลยด้วยซ้ำนะครับในฐานะพี่ชายของแชงค์ไงจึงทำให้นะครับเราคงได้เห็นความสามารถนะครับที่มันแท้จริงและการของพวกเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนี้ไม่นานแน่นอน และอาจจะเป็นพลังฮาคิระดับสูงสุดขั้นจริงเลยนะครับที่เราจะได้รับรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเอลบาฟเนี่ยมันจะมีนะครับอิมมาใช่ไหมก็ได้เห็นและพลังฮาคิของอิมเนี่ยที่มันแผ่ออกมานะครับเป็นฮาคิราชันที่มันรุนแรงมากๆนะครับที่พวกลูฟี่หรือใครก็แล้วแต่ต่างตกตะลึงว่าเฮ้ยฮาคิมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอนั่นอาจจะเป็นต้นขั้วที่สำคัญเลยด้วยซ้ำนะครับกับพลังที่แท้จริงของเผ่ามังกรฟ้า ส่วนกาลิงหรือใครก็แล้วแต่นั้นอาจจะลดหลั่นลงมา แต่ก็อยู่ในระดับสูงเหมือนเดิมนะครับซึ่งจุดที่มันน่าสนใจที่สุดเลย ถ้าหากแชงนั้นแกร่งที่สุดในโลกวันพีชหมายถึงว่าแกร่งในด้านการใช้ฮาคิจริงๆ อยู่ระดับ top จริงๆนะครับถ้าแกร่งระดับนั้นเขาก็คงตัดสินใจในการโค่นล้มนะครับอิมไปนานแล้ว แต่เขาคงรู้ว่าเขาไม่ได้แกร่งที่สุดนะครับยังมีพ่อของตนเองมีพี่ชายของตนเอง มีนะครับอิมนะครับที่ค้ำจุนโลกใบนี้อยู่ ซึ่งมันก็คงแกร่งในระดับที่แชงนั้นยากที่จะสามารถต่อกรได้ จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมแชงนั้นนะครับที่แกร่งระดับนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะไปต่อสู้นะครับโดยตรงละกันกับพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วหากนับแง่รวมด้านความสามารถที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าแชงนั้นเป็นเบอร์หนึ่งละกันด้านการใช้ฮาคิในโลกวันพีชส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่เชิงเบอร์หนึ่งขนาดนั้นนะผมมองว่ามันแค่เบอร์หนึ่งที่เปิดเผยมาเพราะไม่อย่างนั้นแชงเนี่ยก็คงไม่โดนหนวดดำนั้นนะครับสร้างแผลที่หน้าตนเองได้นะครับเพราะแต่ฮาคิแข็งแกร่งจริงๆถึงขนาดมองเห็นอนาคตได้ไกลอ้าวมันก็ต้องเห็นสิว่าทางด้านหนวดดำกำลังโจมตีเข้ามาหรือเหตุการณ์ตรงนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่แชงจะฝึกนะครับก่อนที่จะเป็นเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนแหละว่าตอนที่แชงไปฝึกกับเผ่ามังกรฟ้ามันเก่งแบบก้าวกระโดดจริงๆในฐานะที่ไปฝึกนะครับวิชาความสามารถนะครับในระดับเทพจริงๆนะของพวกเผ่ามังกรฟ้าและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าความแข็งแกร่งของแชงนั้นมันมาจากการที่เขานั้นเป็นลูกเรือของโรเจอร์หรือนะครับควบคู่ไปเลยไปฝึกกับเผ่ามังกรฟ้าจนมันเก่งก้าวกระโดดและกลายเป็นจักรพรรดินะครับที่ผู้คนนั้นต่างยอมรับในฝีมือของเขา ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับและอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ